เออทำยังไงดีเนี่ยมันจะบุกเข้ามาแล้วอ่ะเออ
อ่ะไปไปมันมาแล้วไปมันจะมาแล้ว
กันกันกัน
กัน
เราเรา
กันเอา
กันเอาไว้
กัน
ไว้กัน
เร็วคุณ
กันกัน
ไว้ก่อนกันกัน
ยาย
กันเร็วกันเร็ว
ยาย
แกนี่
กัน
จะกันให้นะ
กันเร็ว
กันไว้กันเอาไว้เร็ว
แกนี่กันแกนี่กันเร็วเร็วเร็ว
ไม่อยู่แล้ว
บุกไป
เร็วมันจะบุกมาแล้วนี่
ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่ะเร็ว นี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
เราเราจะโดนมันเขมือบแน่เลยเจ้าหม
เจ้าต่อตอร์ปิโดที่นี่ที่นี่มีหลุมหลบภัยไหมที่หลุมหลบภัยหลุมหลบภัย
ี ที่นี่เหรอที่นี่มีสิหลุมหลบภัยอ่ะ
แล้วเราต้องไปอยู่ในหลุมหลบภัยซอมบี้มันน่าจะมาเยอะแน่เลยเจ้าต่อตอร์ปิโดเร็วเร็ว
ได้ได้ได้
เร็วเร็วคุณยายคุณยายกันไปเลยเร็วคุณยายกันไปเลยแกนี่กันไปเร็วเร็ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าเราจะไปหลุมหลบภัยเราต้องเอาเสบียงอาหารอะไรพวกนี้เข้าไปก่อนสิ
แล้วเราก็ต้องรีบเตรียมตัวเร็วคุณยายกันไปเร็ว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 
ไปพวกเรา
เร็ว เร็วหยิบน้ำก่อนหยิบอาหารก่อนแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดเร็วรีบหยิบเร็ว
เออได้ได้ได้ ฉันจะหยิบอาหารหยิบน้ำไปก่อนมา
หยิบหยิบไปหยิบไปหยิบไปเร็ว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 ไป
ไปไปเร็วไปเร็ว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  มันจะเข้ามาแล้ว เร็ว
ไปสิไปเร็ว
เร็วพวกเรา
ขอนขอนขอนลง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 หลุมให้หมด
เอ้ยเอ้ยเอาไปเอา
ยายจะกันไว้ไม่อยู่แล้วช่วยยายด้วยเออช่วยช่วยยายที
ขวาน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 ฮะขวานเอาขวานไปด้วยเอาขวานไปด้วย
ฉันกันไม่อยู่แล้ว
งามมาหยิบของเร็วตรงนี้เบนดี้เอาไฟฉายไปเร็วอ๋อเบนดี้ไปหยิบปืนข้างบนเร็วเดี๋ยวฉันอ่ะจะไปตุนเสบียงเพิ่มตรงนี้
เอาเกมไปด้วย
อ่ะเบนดี้ได้ยังไหนขอดูหน่อยสิเออเออนี่มันตุ๊กตานี่ดาฉันบอกให้หยิบปืนไงเรา เออเดี๋ยวฉันขึ้นไปเองอะไรเนี่ยโอ้ไม่น่าใช้เบนดี้เลยหยิบปืนไว้ดีกว่านี่
อย่าอย่าอย่าไปด้วยเผื่อบาดเจ็บ
หยิบหนังสือไปดีกว่าจะได้อ่านข้ามเวลาได้
อ่ะไอ้ของของเอ้โยนโยนไปก่อนโยนไปก่อนอ่ะ
โอ้
วิทยุวิทยุฉันต้องเอาวิทยุฉันขาดไม่ได้เลยเพราะฉันจะเอาไปฟังเพลงลูกทุ่งอ่ะ
แกหนังสือของฉันไปแล้วจ้า
ไม่อยู่แล้ววิทยุยาย
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ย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 วหน้ากากการแก๊สหยิบลงไปเลยไปละประตูเรียบร้อย
เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราอยู่ในหลุมหลบภัยเนี่ยเจ้าหมี
อยู่ในหลุมหลบภัยกลัวซอมบี้จะตายเข้าใจไหมซอมบี้มันบุกเนี่ยฮะ
แล้วทำไมแกเอาวิดีโอเกมมาเนี่ยไม่เอาเสบียงมาเยอะๆล่ะ
แล้วอย่าเห็นว่าแกเล่นละกันนะ
อะไรเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยเอาวิดีโอเกมมาข้างล่างเนี่ยใช่ไหมคุณยายแกรนนี่
แกจะบ้ายังไง
ไม่มีประโยชน์เลยเอ๊ะ
แกไม่มีประโยชน์เจ้าแกนี่
แต่ก็ถ้าเกิดเบื่อๆฉันขอยืมเล่นหน่อยนะ
เอ๊ะ
ไปเลยอย่ามายุ่งของฉัน
เออ แล้วเราจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยหรอฉันว่านะมื้อแรกอ่ะเรากินข้าวกันก่อนมาแต่เราต้องกินแบบประหยัดประหยัดนะ
งั้นยายขอกินก่อนแล้วกันนะยายหิวหิวอย่าท้องใส่จะขาด
กินด้วยกินด้วย
ประกาศประกาศ ตอนนี้มีเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉิน ขอให้ทุกท่านหลบอยู่ในบ้านและที่ปลอดภัย อย่าเพิ่งออกมาจากนอกเคหสถานเด็ดขาด ตอนนี้มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย และขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้านในอย่างระมัดระวังและกักตุนอาหารไว้เพียงพอต่อการใช้สอยด้วย
ฮะเจ้าต่อตอร์ปิโด
งาอะไรเนี่ยเราต้องอยู่ในนี้จริงๆเหรอเนี่ยเออ
ตายแล้วแล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะเราออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วเหรอเนี่ยฮะ
โอ้ยน่าเบื่อจะตายอ่ะไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะเกมแกก็เล่นอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเสบียงเราเหลือเยอะไหมเจ้าหมี
ฉันเล่นเกมแล้ว มันก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสักสามสี่วันมั้ง
ฮะสามสี่วันเองเนี่ยนะว่าแต่ถ้าอาหารมันมีอยู่ข้างบนใครจะขึ้นมาหยิบล่ะ
ฉันไม่ขึ้นไปแน่นอนอะบอกไว้ก่อนเลย
งั้นเรามองพร้อมกันมะหันไปหาใครคนนั้นต้องขึ้นไปหยิบพร้อมนะ
ไหนใคร
สามสองหนึ่ง
นี่
เอ๊ะเบนดี้เหรอเบนดี้ขึ้นไปหยิบเหรอ
เบนดี้มีน้ำใจมากเลยอ่ะอ่
อ้าเบน
เอ
ะ
ดี้น่ารักจังเลยเบนดี้หยิบหยิบไอติมให้ฉันด้วยสิ
๊ะ ขอบใจนะยายแก่แล้วยายเอื้อมไม่ถึงอะปวดหลังมาก
วันนี้วันที่สามแล้วอ่ะเบนดี้ยังไม่กลับมาเลยอ่ะเจ้าหวี
อ๋อเบนดี้ขายไปแค่วันเดียวเองเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ยเราอยู่ที่เนี่ยมาสามวันแล้วนะบอกไว้ก่อนเลยเบนดี้มันน่าจะไปหาของที่อื่นมาตรงแถวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วแหละฉันว่านะ
ฉันเป็นห่วงเบนดี้จังเลยอ่ะรู้อย่างนี้ฉันน่าจะขึ้นไปเป็นเพื่อนเบนดี้อ่ะเจ้าหวี
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดถ้าอีกสามวันอ่ะเบนดี้ไม่มาแกต้องออกไปนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไรล่ะแล้วทำไมแกไม่ออกไปเล่า
แกเป็นผู้ชายเปล่าแกจะให้คนแก่กับเด็กออกไปเหรอ
แกเด็กเหรอแกไม่ใช่เด็กแล้วนะเจ้าหวี
ฉันตัวเล็กฉันเป็นเด็กแกส่วนแกนี่ก็แก่หงำเหงือกอยู่ตรงนั้นน่ะ
เหรอ <laughs> ถ้าฉันจะขึ้นไปฉันขอเอาขวานขึ้นไปแล้วกัน
วันนี้เราต้องกินข้าวกันแล้วนะบอกไว้ก่อนเลย
โอเคงั้นรออีกวันหนึ่งแล้วกันแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะขึ้นไปหาเบนดี้ไหม เวนดี้ยังไม่กลับมาเลยอะเจ้าหมีฉันว่าฉันต้องออกไปตามแล้วล่ะ
อ่านั่นน่ะดิ แกก็คงต้องไปตามเบนดี้นั่นแหละอาจจะโดนกินแล้วก็ได้
นี่
เนาะคุณยาย
ใช่แล้วใช่แล้วฉันว่าถ้าเป็นดีอะโดนกินแล้วไม่รอดแน่เลย
นี่ ทั้งสองคนเงียบๆไปเลยนี่อีกอย่างนึงเนี่ยเราอะแทบจะไม่เหลืออาหารแล้วดูข้างหลังนั่นสิ
ใช่ อะไร แกก็ต้องไปหาอาหารแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
แกหยุดพูดได้ไหมเพราะแกแหละแกกินแบบมื้อหนึ่งแกกินสองกระป๋องเลยอะ
เด็กกำลังโตต้องกินเยอะหน่อยเข้าใจไหมฮะฮะ
ดูพุงแกสิอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอกินมื้อนี้พักอีกวันหนึ่งแล้วกันแล้วฉันจะเอาขวานไปอืม
อะไรไม่ได้แกต้องให้อาหารเด็กกับคนแก่ส่วนแกเป็นผู้ชายแกเป็นผู้ใหญ่อ่ะแข็งแรงที่สุดแล้วแกต้องอดแล้วแกก็ไปได้เลยไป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 
อ่ะก็ได้
เอ้าเบนดี้โผล่มาแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะโห
โอ้ยฉันนึกว่าแกจะโดนซอมบี้เขมือบไปแล้วนะเนี่ย
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดมันเอาขวานไปช่วยแกนะบอกไว้ก่อนสงสัยมันคงไปเที่ยวแล้วมั้งเนี่ยดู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 นี่เบนดี้มือแกไปโดนอะไรมาฮะตัวแกกับมือแกไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะทำไมมันมีเลือดด้วยเนี่ยแกบอกแล้วว่าแก
เอ๊ะ
แกโดนกัด
ติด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 เชื้อซอมบี้อย่างนั้นเหรอ
แกโดนกัดใช่ไหม
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่ให้แกนี่เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
กระเป๋าพยาบาลฉันว่าต้องเอากระเป๋าพยาบาลรักษาเจ้าเบนดี้ก่อนนะ
แต่มีคนคอมเมนต์อะแต่มันต้องมีคนคอมเมนต์เข้ามาแน่เลยว่าเอาฆ่าเบนดี้ไปเลย
จะจะฆ่าเบนดี้เยอะเหรอ
โอ้ยังไงดีเราจะรักษาเบนดี้เราจะฆ่าเบนดี้ดี
ฉันฉันว่านะรักษาก่อนรักษาก่อนแล้วถ้ารักษาไม่หายเราค่อยยิงทิ้งไงนะ
เอ้าถ้ารักษาไม่หายแล้วเรายิงทิ้งอะเราก็เสียกล่องพยาบาลไปสิเราฆ่าไปเลยไม่ดีกว่าหรอ
เอ ฉันว่านะจัดการเบนดี้กันเลยดีกว่าเอ
เราจัดการเบนดี้เรามาหักคอเบนดี้กันดีกว่าเร็ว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 เดี๋ยวจัดการเบนดี้เร็วตีตีเบนดี้
จัดการนี่แน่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 นี
นี่แน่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 เบนดี้เบนดี้ตายเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าต่อตอร์ปิโดมามันต้องว่าเราแน่เลยเราต้องซ่อนศพเบนดี้กันแล้วแล้วแล้วเบนดี้มาหยิบอาหารมาเปล่าเบนดี้ไปหยิบอาหารมาเปล่าดูดิไปดูเฮ้ยเบนดี้มาหยิบอาหารมาด้วยคุณยายเบนดี้มาหยิบอาหารมาด้วย
่ อะ เอ๊ะหยิบอาหารมาเหรอเอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่เบนดี้มาหยิบอาหารมาเราต้องซ่อนอาหารด้วยเราต้องซ่อนตัวเบนดี้ด้วย
ช้อนช้อนช้อน ช้อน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 
เคเคเค ไอ้ไอ้ค่ะทำไงกันดีคุณยายไอ้เบนดี้เบนดี้ก็ตายแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดต้องรู้แน่เลย
จะจะจะฉันว่านะไม่น่าจะมีทางรู้หรอกถ้าเราเงียบเงียบไว้อะเราเงียบเงียบไว้ไม่มีใครรู้แน่นอน
อ่ะ อ่ะ อ่ะฉันไม่อยากติดคุกฉันไม่อยากติดคุกฉันไม่อยากติดคุก คุณยายคุณยาย มันมันมีเสียงเคาะมันมีเสียงเคาะเจ้าต่อตอปิโดมันมาแน่เลยคุณยายทำไงดีอะ
Oh my god! ใจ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 แกลองไปเปิดดูแล้วกัน
ไม่ทันเหรอคุณยาย
ลอง
เปิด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 อ่ะมา
เฮ้ย
ถอยถอยถอย
คุณยาย
ว่าแล้วเสียง
อย่า
คุณยายโจร
อะไรจั๊วเจียวในบังเกอร์สวัสดี
โจรโจรมา
อย่าอย่าทำยายคนแก่เลยนะยายแก่แล้วอ่ะ
มาคุณยายอย่าอย่าทำผมอย่าทำร้ายคนแก่กับเด็กเลยครับขอร้องครับอย่า
ในนี้มีอะไรมั่งไหมฉันกินหน่อยเถอะ
ต้องต้องยังไงดีเอาเข้าไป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  เย้
นี่แน่
เอ๊ะ
เจ้าต่อจะมีโดเป็นฮีโร่
ต่อตอปิโดมา
เจ้าต่อจะมีโด
นี่
แล้วเอ๊ะ
ใจเลย อีอีอีเจ้า
เอ
เป็นยังไงกันบ้างอะพวกแก
ต่อจะมีโดเป็นฮีโร่
๊ะ
ไม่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 มันจะทำร้ายพวกเรามันจะฆ่าพวกเราอะ
เดี๋ยวนะฉันขึ้นไปอะฉันไม่เจอเบนดี้เลยไม่รู้เบนดี้ไปไหนแล้วว่ะ
ฮะฮะ เป็นนี่โดนโจรมันยิงตายเหรอเจ้าต่อตอปิโด
ฮะอะไรนะเบนดี้โดนโจรเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไอ้โจรเนี่ย
ใช่โจรมันโจรมันฆ่าเบนดี้โจรมันทุบหัวเบนดี้อะเนี่ย
ใช่ใช่ไอ้โจรเนี่ยมันจัดการเนี่ย
ไม
เห็นกับ่ตาเลยน้องคุณยาย้ใจไหมเลย
เบนดี
ใช่ใช่
นี่มันเป็นตุ๊กตาสุดรักของเบนดี้อะดูดินี่ตุ๊กตาสุดรักของเบนดี้อะดูดิเบนดี้ต่อโจรมันทำร้าย
ไอ้โจรบ้าโจรบ้านี่ เออ เออ เออโต๊ะพังเลยเห็นไหมเนี่ย
หลายพังอ่ะ เราจะไว้อะไรให้เบนดี้โดยการเอาตุ๊กตาตัวนี้มานั่งตรงนี้โอ้ก็พาแก้วต่อตอร์ปิโดหมีกับคุณยายเศร้ามากเลยอ่ะเนี่ยตอร์ปิโด
ฉันจะบอกข่าวร้ายให้ฟังนะ
อะไรคืออะไรอ่ะ
ข้างบนเสบียงไม่เหลืออะไรเลยเออ
เราจะอดตายกันแล้วเหรอไม่
เอ
ไม่
ยายยังไม่อยากตาย
แต่ แต่
อ
เลย
แต่นี่ต้องต่อตอร์ปิโดมันที่มาเอาเสบียงมาให้นะ
เบดดี้เอาลงมาแล้วเหรอ
ใช่ก็ตอนแกขึ้นไปอีกวันหนึ่งเบนดี้มันก็ลงมา
วันนี้เราเหนื่อยมามากพอละเรามาพักกันก่อนเถอะ
ให้เรามากินข้าวกันก่อนดีกว่าถ้าต่อตอร์ปิโดเดี๋ยวไปหยิบกระเป๋าเบนดี้มาแล้วเรามากินข้าวดีกว่าเนาะจะได้นับสต็อกอ่ะไอ้เนื้อมนุษย์นี่ทำไงเอาไปทำเป็นสตูไหมคุณชาย
นี่
สนใจ
เราจะไม่กินเนื้อมนุษย์กันเจ้าบ้า
เออ
เออกลิ่นอะไรอ่ะทำไมมันตุตุจังเลยอ่ะเจ้าหมี
กินชมหรือเปล่าอ่ะฮะ
อ่ะ
ก็แล้วทำไมไม่เอาไปทิ้งอ่ะเหม็นมากเลยอ่ะเออ
อ่ะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตกใจ
เออเออเออ
เอ๊ะ
กินตดฉันเอง
โอ้โหเจ้าหมีแกไปตดไกลๆได้ไหมเนี่ยเหม็นมากเลย
กินตดหมีเอง แม่ พี่เป็นไรอะไรเนี่ยก็มีหน้ากากกันแก๊สอะเห็นไหมก็ไปหยิบมาฉี่
เฮ้ยของฉันมันมีอันเดียวนี่ดา
เย้เหม็นมากเลยเหม็นมากเลยฉันต้องเอามาอุด
อะ อะไรของฉันนะดันน่ะ อะไรอ่ะ
อีอะไร
อือ
ทำอย่างกว่าไม่เคยตดโถยกินไม่เห็นแรงเลยบอกว่ากินฉันแรงนะบอกไว้ก่อนเลยไม่ต้องคอมเมนต์เลยนะว่ากินตดไม่ต้องคอมเมนต์ว่ากินตดแรงเลยนะหยุดคอมเมนต์เลยนะอย่าอย่า
ฉันไม่ได้กินอะไรเลย
นี่เพื่อนๆ
บอกเลยเดี๋ยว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 
คอมเมนต์ไปเถอะว่าเจ้าหมีตดแรงมากเราดูนู่นสิใส่หน้ากากแบบสบายใจคนเดียว <laughs> เจ้าหมี
ใส่หน้ากากเขาไม่ต้องกินข้าวกินข้าวไม่ได้บอกไว้ก่อน
นี่เจ้าหมีดูคุณยายสิทำไม
นะ
หน้าซีดขนาดนั้นน่ะ
สงสัยใกล้ขึ้นอืดแล้วมั้ง
นี่แก
อะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ยังไม่ตาย
ปากเสียอีกแล้วนะ
ใช่ใช่ยังไม่ตาย
ฮะ
หายใจไม่ออกหายใจไม่
ฮะ
ฮะ
ออก
หายใจไม่ออกท่านผู้ชมคุณยายมันตายไปแล้วเป็นผีมันหายใจได้อีกเหรอฮะถามท่านผู้ชมเลยยังไงเนี่ย
นี่จะไปว่าแกรนดี้อย่างนั้นได้ยังไงอ่ะคุณยายแกรนดี้เขาเป็นผีมาก่อนนะเจ้าหมีไปหยิบกล่องพยาบาลมาช่วย
เอา ช่วยอะไรอ่ะ
เร็วๆสิเจ้าหมีก่อนที่คุณยายจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตอนนี้
นี่ใช่ไหมกล่องพยาบาลนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเปิดรักษาคุณยายเลยอ่ะ
คุณยายกินไปทั้งกล่องเลย
อย่า
กินไปทั้งกล่องเลยอ่ะ
ยายกินทั้งกล่องโอ้โหใหญ่มากเลย
ใช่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 กล่องพยาบาล อ่ะดีขึ้นไหมอ่ะ
ยายรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย้
เย คุณยาย
เห็นไหมต้องขอบคุณหมีด้วยฉันเป็นคนรักษาแกแกต้องสำนึกบุญคุณฉันด้วยเธอ
อย่างช่วยหน่อย เอ๊ก็ขอบใจมากเลยนะขอบใจจริงๆแ
ไม่เดิมละ
โอ้เจ้าหมีแกเก่งมากๆเลยอ่ะแกเป็นหมอมาก่อนเหรอฮะ
ง
อ้าวฉันก็ให้มั่วๆมันก็แหละดันฟุบถูก
อ้าว
ฮะ
ฉันนึกว่าแกเป็นหมอหมีซะอีกฮะ
เอ๊
ดีใจด้วยเย
ฉันฉันน่ะดี้ใจด้วยนะแต่ว่าแกบอกว่าหยิบผิดกล่องบังเอิญถูกที่แกจงใจจะทำร้ายฉันเหรอฮะ
เอาแต่อย่างน้อยฉันช่วยเหลือแกนะถ้าแกไม่มีฉันแกหายใจไม่ออกตายแล้ว
จริงด้วยเอ๊ะขอบคุณนะ
อืมฉันรู้สึกว่าเราก็อยู่กันมานานแล้วฉันรู้สึกคิดถึงเบนดี้จังเลยอ่ะเจ้าหมีคุณยาย
ก็คิดถึงเบนดี้เหมือนกันเพราะเบนดี้เราถึงมีข้าวมีน้ำให้กินนะแต่เบนดี้ไม่อยู่แล้วอ่ะเนี่ยทุกคนคิดถึงเบนดี้กันใช่ไหมคุณยายเราคิดถึง
อืม
เอ๊ะ
เบนดี้กันบ้างเลยใช่ไหม
ฉันน่ะคิดถึงเบนดี้ที่สุดเลย
ถ้าต่อตอปิโดแกต้องอ่านหนังสือให้ตุ๊กตาเบนดี้ฟังนะเนี่ยเบนดี้ลูกรักตุ๊กตาตัวนี้มากเลยนะ
ได้ได้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวฉันไปหยิบหนังสือก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะทุกคนตั้งใจฟังนะ
ได้เลยได้เลย
ได้ได้
อ่ากาละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว
ไหนอะ
มีแค่เนี้ย
ฮะฮะฮะ
เอ๊ะ
นี่แกหยิบหนังสืออะไรของแกมาเนี่ย
ก็กาละครั้งหนึ่งไงเมื่อนานมาแล้วอ่ะ
ฮะ
สนุกไหม
แกจะหยิบมาทำบ้าอะไรอะหนังสือไม่มีเนื้อเรื่องเนี่ยฮะ
โอ้
โอ้ยปวดตับจริง้ๆเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดเอ
ยโอ ย
นี่
้ย
ก่อนที่แกจะปวดตับกับฉันน่ะแกดูเสบียงข้างหลังก่อนสิมันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
ฮะตายแล้ว
เอ๊ะ
จะบอกนะว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะมีเสบียงกินแล้วเนี่ย
ใช่วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วเนี่ย
งั้นเอางี้กันเรากินเสบียงพรุ่งนี้ค่อยคิดนะกันว่าจะทำยังไงอะต้องมีมากินก่อนอันหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวพรุ่ง อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดละกัน ไม่เหลืออาหารซะแล้วอ่ะ
หิวก็หิวเนี่ยหิวมากเลยอ่ะ
ฉันไม่ยอมแน่เลยอ่ะ
อ่าอ่า ทำไงดีไม่มีข้าวกินแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะ
นี่ไง
นี่เจ้าหมีอย่าคิดเลยนะอย่าคิดจะกินเลยนะไม่เอานะ
นี่ไง ถ้าเราไม่กินเราก็จะไม่มีชีวิตรอดนะเจ้าต่อตอปิโดใช่ไหมคุณยาย
ใช่ใช่ใช่ถ้าเราไม่กินนะเราตายแน่นอนเลยอ่ะเจ้าต่อ
ใช่เราต้องกินนะ
ฉันยอมตายดีกว่าที่จะมากินเนื้อมนุษย์เนี่ยแกก็กินเป็นคนเดียวสิอาหารแกก็ไม่ไม่ไปหาแกนั่งอยู่ตรงเนี้ยตตดก็เหม็นอีกต่างหากเออ
อ่ะ เป็นพวกแกแหละเนี่ยพวกแกคนเดียวอ่ะไม่หยิบอาหารน่ะ
หยุดทะเลาะกันได้แล้วหยุดทะเลาะกันได้แล้วจะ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 กินยาฆ่าตัวตายแล้ว
อะไรคุณยายเยี่ยมไปเลย
ฮะ
คุณยายจะกินยาฆ่าตัวตายอย่านะคุณยายอย่าคุณยายไม่นะ
อย่านะ อย่านะคุณยาย ไม่นะ
ยายไม่อยู่แล้ว
คุณยายไม่ไม่ถ้าต่อจะไม่เราต้องทำอะไรสักอย่างคุณยายน้อยใจแล้วไม่
ไม่ ไม่
คุณยายแกนี่จะจากเราไปแล้
ไม
วไป
่ เออไม่นะคุณยาย
ไม่คุณยายคุณยายคุณยายเมายากันยุงตายแล้วอ่ะดูสิ
ประกาศประกาศขณะนี้เหตุการณ์ได้เข้าสู่ความสงบแล้ว ประกาศขณะนี้เหตุการณ์ได้เข้าสู่ความสงบแล้ว ขอให้ทุกท่านออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับซอมบี้ snowman ได้ถูกกำจัดลงหมดแล้ว
ซอมบี้กำจัดหมดแล้ว
พวกเรารอดแล้วเย
พวกเรารอดแล้วยี่ ยี่พวกเรารอด้แล้วยี่ยี่ยี่ พวกเรารอดแล้วคุณยายกินยาตายไปแล้วอ่ะดูดิเจ้าต่อตอปิโดคนของกายไม่ชอบเลยอ่ะบอกไว้ก่อนเลยสมน้ำหน้าไปเจ้าต่อตอปิโดต่อไปจากที่นี่กันเถอะไปไป
ฟ้าฮึบไปกันเถอะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปจากที่นี่เร็วไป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 